เอริกะสปอย ก่อนจะไปฟังสปอยหนังช่วยเอริกากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสปอยครั้งต่อไปด้วยนะคะ คำเตือน วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่มีเนื้อหาอนาจารหรือ สิบแปด บวกแต่อย่างใด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เปิดเรื่องมาที่บริษัทแห่งหนึ่งพระเอกของเรากำลังนั่งก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนัก งานของเขาเยอะมากจนเขาอุทานออกมาว่าทำไมงานมันเยอะจังวะเนี่ย ไม่มีทีท่าว่าจะเสร็จเลยต้องมานั่งทำงานแบบนี้ทุกวันฉันต้องตายแน่ๆ แล้วเขาก็ยังตัดพ้อกับตัวเองอีกว่าทำไมกันนะ คนอื่นที่ทำงานพร้อมกันกับเราเขาเลื่อนขั้นกันไปหมดแล้ว เรายังทำงานอยู่ที่เดิมฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ถ้ากลับไปที่บ้านก็ต้องทะเลาะกับแฟนอีกเหมือนกับว่าพระเอกเป็นคนที่น่าสงสารมากๆเลยนะคะ แล้วหนังก็เล่าผ่านมุมมองของนางเอกว่าพระเอกเข้ามาทำงานพร้อมกันกับนางเอก ตัวพระเอกเนี่ยนิสัยดีมากเอาใจใส่คนรอบข้างเสมอใครขอให้ช่วยอะไรก็ช่วยหมด แต่ด้วยความใจดีแบบนี้ทำให้คนในบริษัทเอาเปรียบใช้เขาเป็นสะพานในการเลื่อนตำแหน่งกันทั้งนั้น เหลือก็แต่เขาที่ต้องนั่งทำงานในตำแหน่งเดิม แถมหลังจากที่พระเอกแต่งงานชีวิตจะดีขึ้นดันแย่หนักกว่าเดิมอีกต่างหาก ตัวนางเอกก็รู้สึกดีกับพระเอกตั้งแต่สมัครเรียนแล้วล่ะ นางเอกก็เลยมีความรู้สึกอยากช่วยพระเอกให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ในตอนนี้สักที แล้วหนังก็ตัดมาที่นางเอก ที่นี้เล่ามุมมองของพระเอกบ้างนะคะ หนังก็เล่าว่านางเอกก็เข้ามาทำงานพร้อมกับพระเอกเมื่อห้าปีที่แล้ว ตัวพระเอกกับนางเอกทำงานอยู่แผนกเดียวกันแต่ด้วยความร่าเริงอัธยาศัยดีของเธอทำให้พวกหัวหน้าเอ็นดูเธอมากแถมเธอยังมีความเป็นผู้นำอีกต่างหาก ทำงานก็เก่งระดับแนวหน้าของบริษัทเลยทีเดียวจนทำให้เธอเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่ง แต่หลังเธอแต่งงานเธอก็ไม่ได้ทำงานหนักเหมือนเดิมอีกพระเอกก็แอบยินดีกับเธออยู่เสมอ หนังตัดกลับมาที่ปัจจุบันพระเอกนั่งทำงานอยู่สักพักนางเอกก็เดินเข้ามาถามว่าเป็นไงบ้างงานเสร็จหรือยังพระเอกก็ตอบว่ายังไม่เสร็จเลย นางเอกเลยบอกอะไรกันงานมันต้องใช้แล้วนะไหนจะต้องเอามาตรวจสอบก่อนอีกจะไหวไหมเนี่ย พระเอกก็เลยบอกไปว่าโอเคโอเคเดี๋ยวรีบทำให้นี้แหละ นางเอกเลยตอบว่าไหนเอามาดูหน่อยซิว่าถึงไหนแล้วพระเอกก็เลยยื่นแฟ้มงานให้ดูนางเอกยืนตรวจเอกสารอยู่สักพักหนึ่งก็เห็นว่าพระเอกแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลยหันไปบอกกับพระเอกว่าอะไรกัน นี่มันยังไม่เริ่มเลยนี่หนาทำไมไม่ยอมบอกแต่แรกจะได้ให้คนอื่นมาช่วยกันทำงาน พระเอกก็ได้แต่ขอโทษขอโพยอย่างเดียวแล้วพระเอกก็ได้อธิบายให้นางเอกฟังว่าที่ฉันยังทำไม่เสร็จน่ะเพราะเพื่อนที่แผนกคนอื่นมีปัญหาครอบครัว ฉันเลยต้องไปทำงานของพวกเขาแทนทำให้งานของตัวเองยังไม่ได้เริ่มสักทีเลย พระเอกนี่เป็นคนดีจริงๆตัวนางเอกได้ยินแบบนี้เธอก็เห็นใจค่ะเธอก็เลยไม่ได้ว่าอะไรพระเอกแล้วเธอก็เลื่อนเก้าอี้มานั่งข้างๆพร้อมกับพูดขึ้นว่าเธอเนี่ยนิสัยไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆนะนางเอกก็ถามอีกว่างานตรงนี้ใช่ไหมที่ยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวฉันช่วยทำเองนะ พระเอกได้ยินก็เลยตอบไปว่าไม่เป็นอะไรฉันอยากทำเองไม่อยากรบกวนเธอนะแค่เธอเข้าใจฉันก็ดีแล้วนางเอกก็เลยบอกว่าถ้าฉันไม่ช่วยทำมีหวังงานเสร็จตอนเช้าพอดีพระเลยบอกงั้นก็ขอบใจมากนะแล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันทำงานจนเสร็จแล้วนางเอกก็ขยับมาดมใกล้ๆนางเอกต้องถึงกับอุทานออกมาว่าคนหรือศพหมาเนี่ยกลิ่นในนี่มันโคตรอันตรายเลยนะพระเอกก็เลยบอกว่าให้ฉันทำไงได้ล่ะป่านนี้ไม่มีที่ไหนเปิดแล้วนางเอกเลยบอกบ้านฉันอยู่ใกล้ๆเธอมายืมห้องน้ำที่บ้านฉันก็ได้นะพร้อมกับทำสายตาอ่อยอีกต่างหากพระเอกเลยคิดโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆพระเอกก็ทำทรงอ้ำๆอึ้งๆแต่สุดท้ายก็ตามนางเอกไปด้วยและหนังก็ตัดมาระหว่างทางที่พระเอกกับนางเอกกำลังเดินกลับบ้านทั้งคู่ก็คุยถึงเรื่องประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาคุยกันไปก็ขำกันไปเพราะมันก็ผ่านนานแล้วที่ทั้งคู่ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันเลย
หนังตัดมาที่บ้านนางเอกตัวนางเอกเองก็ดูแลพระเอกดีมากเลยล่ะค่ะจนทำให้พระเอกคิดเปรียบเทียบกับแฟนเก่าของเขาว่าทำไมมันช่างแตกต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยนะแล้วสุดท้ายหนังก็กินเวลามือไปนานเลยล่ะค่ะ รหัสหนังท้ายคลิป